ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ขอเชิญร่วมงานพิธีบวงสรวงยกเสาเอก ฐานพ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชและแม่ย่ามณีจันทรานาคราช โอเคครับเอ้ยเราเข้าไปชมกันหน่อยนะเห็นอาจารย์ไตรเทพท่านบอกว่าทำพิธีบวงสรวงครับครับครับ ครับทีนี้เรามาถึงหน้างานแล้วครับผม ทีนี้ผมก็ ไม่เคยเจออาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนะครับก็ไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับแต่ ทราบข่าวจากอาจารย์เทพไตรเทพนะครับ ก็อยากไปรู้ว่า อาจารย์ใหญ่หน้าตายังไงรูปหล่อไหมทำไมใจบุญขนาดนี้ลองไปดูนะครับว่าเห็นมีสมเด็จเยอะแยะนะครับเชิญครับเลยครับไม่ทราบอาจารย์ใหญ่อยู่ป่ะนะครับเดินนะครับ ครับ โอ้มีร้านอาหาร สวัสดีอาจารย์เทพโอ้ผมทราบข่าวเก็บคลิปท่านนะครับว่ามีอะไรอาจารย์ใหญ่ขององค์ไหนครับเนี่ย โอ้องค์นี้โอ้สวัสดีครับโอ้ ได้คุยกับท่านมาดีผมเห็นจากอาจารย์ไตรเทพบอกว่ามีการบวงสรวงบวงสรวงอะไรครับผม
อ่าผมอ่าทำฐานพญานาควันนี้
อ๋อ
นะครับ ก็คือวันที่ห้าคือวันนี้แหละ
ครับ
เลิกดียามดี
ครับแล้วทีนี้เอ่อที่ผมไปสังเกตการอ่าที่ผ่านๆมานะ
ครับ
ท่านเอาพระองค์เป็นล้านเป็นแสนมาแจกฟรีๆเนี่ยท่านยังไงครับ
พระจริงๆพระเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับ
ครับ
และเป็นพระตระกูลของเราอยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับ
แล้วเราก็คิดว่าเราก็มีชื่อเสียงแล้วพอ แล้วก็คิดว่าหลายคนอยากจะเข้าถึงพระ
ครับ
แต่ราคามันสุดเอื้อม
ครับแต่จำได้ไหมครับว่าผมบอกพระเลือกคน
จริงครับ
เลือกท่านไง
ก็อยู่ที่ผมเป็นล้านเลย
ใช่ครับทีนี้ถ้าท่านสงฝั่งนี้แล้วท่านก็คือเผยแผ่ว่า ท่านก็ถือว่าท่านก็ได้เจตนารมณ์ตามพุทธจันโตบรังสี
ครับ
คือให้ฟรี
ตัวท่านในตัวท่านก็แจกฟรีเหมือนกัน
ใช่ทีนี้ผมมีเรื่องกึ่นๆนี้เยอะไอ้ที่ว่าส่องทำไมอะไรอีกเยอะหลายคลิป เดี๋ยวเจอใหญ่สยามชนนี่ท่านใหญ่
ชินบัญชร
ทูอินวันใหญ่สองใหญ่เนาะ
ครับ
ทีนี้ ผมก็อยากจะ สัมภาษณ์ที่เป็นระบบว่าถามอีกท่านเยอะทีนี้ผมท่านพาเข้าไปชมข้างในได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างครับเชิญครับ ครับยังไงเอา อ่าตรงนั้นก่อนนะครับ เชิญครับผู้ชมครับเชิญครับ เทปสยามชน ค้นหาพระครับ นะ ครับตอนนี้ผมบก.ใหญ่สยามชนกับท่านอาจารย์ใหญ่ ชินบัญชร วันนี้ก็ได้มา สอบถามท่านว่า โครงการนี้ทำเพื่ออะไรอะไรคืออะไรเสาเอกอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ อธิบายว่าทำเพื่ออะไรเพื่อยังไงเพราะเห็นทราบข่าวอาจารย์คนเพชรบุรีนะครับเชิญนะครับผม
ครับก็คือจริงแล้วผมก็ลูกเกิดลูกหลานคนเพชรบุรีนั่นแหละ
ครับผม
นะครับอ่า จากที่เราไม่มีอะไรเลยนะครับเรามีนิมิตว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
เราก็ไม่คิดว่าเราจะมาอยู่จุดนี้นะจนเราล่าสุดเนี่ยเราก็สร้างศูนย์พระเครื่องใหญ่สุดในภาคกลางได้
ครับ ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นอันดับสองของประเทศไทย
ครับผม
นะครับแล้วเราก็สร้างสวนน้ำไว้ให้เด็กเข้าฟรี
ครับผม
อันนี้คือนโยบายที่เราทำไว้ให้เด็ก
ตรงทางนู้นใช่ไหมฮะ
ด้านด้านในครับ
เอาด้านในโอเคครับ
ด้านในครับอันนี้เสร็จไปแล้วนะครับรอใบประกอบการนะครับ
โอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
และจุดนี้ก็คืออ่าจุดที่เราวันนี้ทำพิธีการ
ครับผม
ขึ้นเสานะครับบวงสรวง
อืมครับผม
พ่อปู่องค์ดำแสนกับแม่ย่า
ครับผม
จันนะครับ
ครับผม
ที่จะมาติดประฐานคือมีความสูงเนี่ยเจ็ดเมตร
ครับผม
นะครับยาวนี่รวมกันแล้วสามสิบเมตร
ครับผม
นะครับเจตนาเรามีนิมิตที่ว่า เราไม่ไม่ไม่คิดว่าเราจะเป็นลูกหลานพญานาคแต่มีนิมิตว่าพญานาคเข้าบ้าน
ครับผม ครับผม อื
นะครับเราจึง
ม
คิดแล้วก็เลยจินตนาการไปเองจนมันมาเข้าฝันผมก็เลยขับรถไปสิบชั่วโมงไปที่บุรีรัมย์
อืมครับ
นะครับไปดูงานแล้วก็เซ็นสัญญาเลยบอกว่าผมอยากได้พญานาค แล้วก็เราอยากให้ทุกคนน่ะ มีที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์ค
อืม
ในจังหวัดราชบุรีมั่งนะครับ
ครับผมเอ๊ะ
เราก็เลยทุ่มงบลงตรงนี้เลย
แต่ทราบข่าวว่าท่านคนเพชรบุรีไหมเหรอครับ
ครับผม
แต่มาอยู่
คือลูกหลาน เป็นลูกหลานเลยคือจริงๆแล้วอ่ะเรา ตาเราเนี่ยเป็นคนอยุธยานะครับ
อ๋ออย่างครับ
คือ ย้ายมาอยู่เพชรบุรีท่าแล้งนะครับ
ครับอ๋อครับผม
อ่าแล้วก็ผมก็เลยย้ายต่อจากนั้นเรียนจบแล้วก็มาอยู่ราชบุรีนะครับตอนนั้นเราไม่มีอะไรเลยจริงๆ
ครับ อืมครับ แต่ทราบข่าวจากคนรอบข้างเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าท่านเนี่ยกว่าจะทำออกมาจุดนี้ได้เอาแหวนภรรยามาจำนำนะครับ <laughs> มาทำ
แปดพัน แปดพัน ทำ YouTube กับพี่ไตรเทพ
ครับผม
ก็จากคนไม่มีตังค์อะนะเอาแหวนไปขายวงนึง
ครับ ใช่
นะปัจจุบันเนี่ยไอแหวนวงเดียวมีค่าได้ขนาดนี้เลย
แสดงผมก็พูดถูกนะพระเลือกคน ที่ผมพูดกับท่านทางโทรศัพท์ครับทีนี้ข้างในนู้นเดี๋ยวเดินดูข้างในมีอะไรครับนะ
จริงครับ อ่าข้างในเนี่ยก็คือเราทำไอ้ส่วนไดโนเสาร์ด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวครับ นะครับอ่าอันนี้อันนี้เป็นรูปอะไรครับเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นรูปไอ้แม่นาคนะครับอันนี้เป็นรูปสเก็ตนะครับยัง
จะจะ อ๋อยังทำตรงไหน
แต่องค์จริงจะสวยกว่านี้ครับองค์จริงก็คือเหมือนเล่นดูด้านหน้าเลย
ครับ ครับ
นะครับจะแบบนั้นเลย
แล้วช่วงนี้
อันนี้จะเป็นส่วนส่วนห
เริ่มก่อสร้างั
วก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำการวาง footing
ทำเสร็จแล้วเห็นเมื่อกี้ทางพิธีกรบอกว่าจะ อะไรนะจะมีงานอะไรนะครับ
อ่าอีกก็คือเดี๋ยวพอประกอบเสร็จเราจะทำพิธีการบวงสรวงอย่างเป็นทางการคืออัญเชิญนะครับใช้เวลาเนี่ยก็คือ
ครับ ประมาณเดือนไหนครับ
ก็คิดว่าน่าจะไม่เกิน อ่าอย่างช้าก็ปีใหม่
อืมดีครับ
นะครับก็คือบวงสรวงสามวันสามคืนไปเลย
ครับ
มีการละเล่นมีดนตรีมีนู่นนี่นั่นพร้อมเลย
โอ้ตกลงติดต่อเรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยวเราฟันธงเกี่ยวกับเรื่องการประกอบเสร็จทำสีแล้วเราฟันธงเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบอีกที
แล้วนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมครับคร่าวๆนะครับว่าก่อสร้างเยอะ อาจารย์ใหญ่ชินบัญชรจะสร้างสวนน้ำให้เด็กฟรีเข้าฟรีทุกฟรีใครมากราบไหว้มากราบไหว้ได้เลยฟรีจะทำบุญทำไม่เป็นไรมาได้เลยครับนะทำตามศรัทธานะครับวันนี้ผมสัมผัสในงานแล้วว่า
ครับ
ไม่ได้หาผลประโยชน์ส่วนตัวเลยเพื่อสังคมโดยเฉพาะนะครับผมบกใหญ่สยามชนยอมอ่าการันตีเดี๋ยวผมอยากเข้าไปชมข้างในสัมภาษณ์ในอีกต่อได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับอันนี้ อ่าอันนี้เทปแรกนะครับเทปต่อไปจะมีเยอะนะครับเดี๋ยวขอไปข้างในนะครับไปชมข้างในว่าท่านใดสนใจพระเครื่องอะไรนะมาดูได้เลยครับนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวไปข้างในนะครับไปสัมภาษณ์นะครับเชิญครับ เทปนี้คือเทปสยามชนค้นหาพระ อดีตคือสยามชนคนรักพระไม่เอาแล้วค้นค้นหาพระไม่ว่าพระจีวรหรือพระอะไรคนตอนนี้ท่านอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรก็เชิญท่านมาในออฟฟิศเกี่ยวกับพระนะครับของแท้ๆท่านเลย เดี๋ยวเราทำถึงกึ๋นกึ๋นว่าได้อย่างไรพระเยอะขนาดนี้นะครับสามารถเช็คได้แล้วทีนี้ วันนี้ผมอยู่วันพิธีแจกพระองค์ก็เอานะเป็นแสนเป็นล้านดีกว่าเดี๋ยวเช็คเนื้อโอเค และข้างในก็สร้างอะไรผมไม่ทราบยังเดี๋ยวเดี๋ยวเราดีไลฟ์หลังเชิญครับ
ครับก็ศูนย์ศูนย์เนี้ยเราเจตนาสร้างนะครับสร้างเพื่อที่จะให้คนได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับไม่ได้ไม่ได้เก็บสตุ้งสตังเลย
ครับผม ครับผม ครับผม
น้ำไฟแอร์แล้วก็เปิดให้
ใช่ครับผมสัมภาษณ์เมื่อกี้ครับ
นี่คือ
ถ้าเก็บตังค์ก็ไม่มาแล้วครับ
เพราะว่าผมที่อื่นทำแต่ที่นี่ไม่ทำครับ
ก็รู้ว่ารู้แล้วฮะแค่นี้ฟังดูแล้ว
อ่านี่นี่คือเจตนาของเรา
ครับผมทีนี้ช่วยแนะนำ เอฟ ซี ท่านหน่อยว่ายังไงยังไงครับแนะนำตัวอะไรครับท่าน
อืม
ท่านคนคนแรกเลยครับท่านยังไงรู้จักอาจารย์กี่ปีแล้วครับ
ก็ผมก็รู้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยครับ น้อยมาแย้ม
น้อย น้อยป่าแย้ม
มาแย้มครับ
ครับผมแล้ว
ก็รู้จักอาจารย์นี่ก็มาเกือบสิบปีแล้วครับ
ครับ ศรัทธาในตัวท่านแล้วก็คุณผู้ชายครับ
นิพนธ์ครับ เป็นทีมงานของอาจารย์ครับ
นี่ โอเคแล้วท่านนะครับ
เจริญผู้ว่าครับ
อยู่กับอาจารย์มาสิบกว่าปีเท่านั้นแล้วท่านเห็นว่าเป็นสิบกว่าปีแล้วเนี่ยเป็นพิธีกรพูดงานทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับก็เป็นโหราประจำตัวอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรดูเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยการตั้งศาลต่างๆนานา
อ๋อ ท่าน เอาเลยครับมีอะไรพูดเลยครับ
ครับก็ ก็ในทีมเดียวกันของอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวง
ครับ
จะเป็นพิธีกรรมต่างๆไม่การจะการปลุกเสกพระ
ครับ ครับ
พระทุกอย่างในพุทธคุณก็ดีอยู่แล้วแต่เราจะเสริมเสริมให้พระพุทธคุณดีขึ้น
ใช่ ครับ รับทำทั่วประเทศ
ทำทั่วประเทศไทยครับแล้วก็และจัดสร้างพญานาคครั้งนี้ก็ปู่สิริจันทาองค์ดำคำแสนเนี่ย
ครับผม ครับผม ชื่อชื่ออะไรนะ
สิริจันทา
ปู ปูสิริจันทา
องค์ดำหรือปู่คำแสน
องค์ดำครับผม
ครับที่กำลังจะดำเนินการสร้างอยู่ในวันนี้วันนี้ก็เป็นพิธีการลงเสาเอก
ครับ ครับผม
ก็เป็นการตามหลักโหราศาสตร์ไทยเป็นวันที่วันนี้เป็นวันมงคลอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
เป็นวันที่เราเลือกกันมาแล้วก็คิดว่าเป็นวันดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านก็จะรู้ดีว่าพี่ใหญ่ท่านทำจริงๆ
ครับ
สร้างครั้งนี้ก็ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรก็คืออยากให้เป็นแลนด์มาร์คอยากให้มีคนมาที่มีที่สักการะบูชา
ครับ ดีครับ
เกี่ยวกับ ปู่พญานาค
ครับ
ว่าท่านมีเป็นเป็นมายังไงที่มายังไง
ครับ
มาขอพรนะฮะมาขอพรมาขอทรัพย์สมบัติมาขอความรุ่งเรืองในที่นี่นะครับ
ครับผม
ก็มีอะไรก็จะปรึกษากันตลอดกับผมกับอาจารย์ใหญ่ก็เป็นสิบปีแล้วใหญ่ชินบัญชรวันนี้ก็ผมโหรากันพัฒน์ในวันนี้ก็จับมือกันมาก็ถึงวันนี้ก็เกือบสิบปีได้แล้ว
ก็แสดงว่าทรหดมาพอสมควรนะครับจากชีวิตที่วันนี้
ครับจากไม่มีอะไรเลย
จากไม่ดังเลยไม่มีชื่อ
จากไม่มี
ครับ
เสียง
อะไรเลย
ทราบข่าวนี้อยู่ๆผมนั่งเฉยๆก็คนมาเล่าให้ผมฟังเอง
ใช่ใช่
คือเราถูกชี้มาเจอกันน่าเจอตั้งนานเนาะเพราะว่าทราบข่าวรู้จักพิทวัฒน์มานานทวัฒน์ท่านก็ไปแล้วโทรหาท่านไม่รับเลยนะทีนี้ท่านล่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เชิญครับแนะนำตัวนะครับว่าศรัทธาในอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรได้อย่างไรครับ
อ๋อก็ เป็นผมเป็นทีมงานมากับ อาจารย์พึ่งครับผม
อ๋อเป็นทำพิธีด้วยกันแล้วท่านล่ะครับ
ใช่ครับ
ครับผมเอ๋ทัศน์นะครับก็ทีมงานการพึ่งเหมือนกันครับ
จะอยู่กับอาจารย์มาสิบกว่าปีครับท่านผู้ชมครับอันนี้คลิปสยามชนค้นหาพระ
ครับผม
ผมก็ เวลาได้มาเจอท่านผมก็โทรหาท่านท่านก็อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ทีนี้ผมจะถามอาจารย์มีอะไรในใจพูดมาให้หมดเลยครับ
อืมก็คือเอ่อเราโดนต่อต้านเยอะ
ครับ
นะครับในเรื่องการที่ว่าเอ้ยคนบ้าอะไรมีพระเป็นล้านองค์
ถูกต้อง
นะครับ
ครับผม
ทั้งที่ว่าพระเราเนี่ยมันเป็นมรดกนะครับแต่
ครับ
มีกลุ่มหนึ่งที่บอกว่ามันไม่แท้มันไม่ใช่มันไม่สากลมันไม่นิยม
อ่าครับครับ ทราบทราบอยู่ครับ
นะ ผมก็เลยบอกว่างั้น ก็เล่นสไตล์ของคุณไปส่วนผมมีหน้าที่จัดโชว์จัดแสดง
ครับ แล้วถามตรงนะผมดูมานานผมก็ เอาไงผมแนะนำตัวผมลูกหลานโหนชะแลมรีบพชรัตตาหูตาร่วมโหนชะแลมเนี่ยเป็นโหนสังฆเจ้าองค์ที่สิบอ่าที่สิบอ่าที่สิบสามตาหูตาร่วมนะครับโหนชะแลม บรรดาหมอต้องรู้จักโหนชะแลมนี่ครับที่แหกคุกตุเตาไปอยู่นะครับตาผมเองครับ บังเอิญบินบนนี้มาเจออาจารย์ใหญ่ชินบัญชรพูดไปเลยครับว่ามีอะไรเอากึ๋นไปเลยครับ
อืมก็ผมก็โดนต่อต้านเยอะนะครับไม่ว่าจะทำอะไร
ครับผม
ก็ต้องมีอุปสรรคตลอดนะครับก็จะมีหน่วยงานส่วนใหญ่ก็ราชการนะที่ว่าจะมา
ครับผม ครับ
บล็อกเรานะครับ
ครับ
ทุกเรื่องนะครับที่เราเคลื่อนไหว
ครับ ผมทราบอยู่
จนเขาก็ถามว่าตกลงเราเด็กใคร
เด็กไข่ใช่ธรรมดา
นะครับผมผมก็บอกว่าผมไม่ผมไม่มีเส้นสาย
ครับ
นะครับเราเรายืนด้วยลำแข้งตัวเอง
เอาโทษนะครับ ผมบกสยามชน อดีตผมนักข่าวรุ่นเก่ารู้จักผมคือใคร ผมใหญ่สยามชนไม่เคยไถใครแบทไม่ใครรีดไถใครครับ ใจวัดกันทีนี้อาจารย์ไม่ได้พูดมาเลยครับเอาเป็นเก่งเลยแล้วอาจารย์คิดว่าจะจัดดำเนินการเมื่อไหร่ครับจัดลงจัดงานเนี่ยจะได้อะไร
ก็เดี๋ยวเราใช้เวลาเนี่ยคิดว่าประมาณปีใหม่เนี้ยน่าจะแล้วเสร็จทั้งหมด
ปีใหม่นะครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะบิ้วแล้วก็เร่งงานด้วย นะครับเราต้องการแบบว่าบวงสรวงสามวันสามคืน
ที่ท่านมีอะไรจะฝากได้เลยครับไปฝากเลยครับ
ก็ เอฟ ซี เราก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ครูอาจารย์ที่มาวันนี้นะครับแล้วก็คิดว่างานหน้าเนี่ยคนจะแน่นกว่านี้นะครับ
ครับ แน่นอนครับ
เพราะเราฟันธงว่ารอบหน้าเราจะแจกแสนห้าหมื่น
ครับ
อ่าองค์นะ
ครับ
ก็คือเราแจกฟรีไม่มีเงื่อนไขเหมือนเดิม
กับพระเรียกคน
ก็ใครที่อ่าแบบเราเรามองว่าคนที่เขาไม่มีเนี่ย
สมเด็จโต
นะเขาเดินทางมาเนี่ยเขาก็อยากจะได้สักองค์นึง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทราบข่าวว่าหลวงพ่อโตสมัยก่อนเราเกิดไม่ทันเนาะท่านบอกว่า
ครับ
ท่านให้พระท่านพูดอะไรนะ
ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะบอกเลยว่าอะไรนะ
ไม่พูด
วันข้างหน้าหาไม่ได้นะ
ไม่ใช่ครับท่านพุทธว่ามึงเอาไปมึงมึงรวยจะมาหากูท่านบอกอย่างนี้ใช่ไหมจริงไหม
อ่าอย่างนี้ก็มีมี อืม ก็ก็ก็เป็นละครเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ่ะละครก็ทำได้เดี๋ยวจัดให้มีอะไรแล้วอาจารย์มีอะไรครับที่อยู่กันมาเปิดได้นะครับผมเอาตรงๆ
อืม
อ๋อครับครับก็ก็เหลือเรื่องงานนะฮะเรื่องงานที่จะฝากไว้
เลยครับ คิดว่ามันปีใหม่
ประมาณนั้นครับก็จะรอเรื่อง องค์ปู่ท่านแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำการจัดการสร้างสร้างให้แล้วเสร็จแล้วประดิษฐาน แล้วจะบวงสรวง
ครับผม
กันอีกทีหนึ่งอันนี้เดี๋ยวกำหนดวันอีกทีต้องดูฤกษ์ดูวันด้วย
ได้ครับดีครับ
ครับมันก็จะแจ้งกันอีกทีหนึ่งใน เอฟ ซี ของอาจารย์ใหญ่
ครับแต่วันนี้ผมภูมิใจกับทุกท่านมากเพราะท่านพูดผมผ่านไปงานมาเยอะนะ
ครับ ครับ
ผมก็ผ่านมาเยอะครับ นะครับผมไม่อยากพูดอะไรคืออะไรนะ
ครับ
ไม่อยากเอ่ยพระที่ผมรู้จักนะผมไม่เฉยแต่ว่าท่านพูดในมุงในไหม
อืมครับ
ไม่มีตังค์ก็เอาฟรีได้ และมีการบอกโทษนะ ใครใส่แว่นแดงโอ้เพิ่มเพิ่มพระเลยนะโอ้ <laughs> ใจแล้ว
ครับ
น่ารักอ่ะทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวเทปต่อไปเราจะเก็บภาพทุกอย่างนะครับว่าเดี๋ยวไงผมต้อง ขอบารมีอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรว่ามีอะไรสยามชนรับใช้ก็เชิญครับนะครับผมมาในมารุสธา ผมมาในอาจารย์เทพ ดูที่คลิปท่านแล้วก็มาสายพิทวัฒน์ทีนี้ก็ มาเจออาจารย์ใหญ่ ชินบัญชรก็ถือบารมีผมได้คุย แล้ววันนั้นโทรหาท่านท่านก็คนฟังผมว่าเฮ้ยมึงคนบ้าโทรกูว่ามาบอกนะ ผมก็มา
อืมครับ
นะครับใหญ่ด้วยกัน
ครับ
โทษนะครับขอฝากคลิปนี้ ใหญ่ชินบัญชร ก็ใหญ่สยามชน นักข่าวรุ่นเก่ารู้จักผมดีแล้วผมเป็นคนยังไง ของแท้ของผมได้ของจริงอย่ามาโกหกผม
ครับไอศูนย์พระเครื่องเราเนี่ยนะครับถ้าใครมาแล้วนะครับไม่รู้จักก็ search มาที่วัดไผ่สะเดาอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ search จำไว้เลยครับวัดไผ่สะเดาอันนี้จะไม่หลงแน่นอนนะครับสถานที่เรากว้างขวางพอนะครับมีศูนย์พระเครื่องใหญ่ที่สุดในภาคกลางอันดับสองของประเทศนะครับแล้วก็กำลังจะสร้างพญานาคขึ้นอีกนะครับก็คิดว่าปีใหม่นี้คงจะแล้วเสร็จนะครับขยับลงไปอีกก็คือไดโนเสาร์นะครับเรามีสวนไดโนเสาร์อีกนะครับลองลงไปอีกเราจะมีสวนน้ำนี่คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับของเราเลยที่
ครับ พูดแล้วตัดต่อได้
จะเป็นแลนด์มาร์คในจังหวัดราชบุรี
ครับผม
ก็ ก็สุดท้ายนะครับก็ขอฝากไว้นะครับสวนน้ำแลนด์มาร์คนะฮะอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งมีไดโนเสาร์นะฮะพาลูกหลานมาเที่ยวได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราจะมีที่ที่สักการะบูชา
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ไดโนเสาร์อันเดียวแล้วมีอื่นเยอะไหม
อ่ามีไดโนเสาร์เยอะ
มีสระน้ำ
มีสระน้ำด้วยฮะมีแลนด์มาร์คให้เด็กๆเล่นน้ำกัน
อาบน้ำ โอ้เยี่ยมเลย
มีสไลเดอร์มีอะไรให้เล่นต่างๆนานามาดูได้เลยและที่สำคัญฮะปู่สิริจันทราองค์แสน
ครับ
หรือปู่องค์ดำคำแสนเราเนี่ยฮะให้ท่านมาสักการะ
ครับ
นะฮะมาสักการะได้เลยนะฮะเพราะว่าเร็วๆนี้จะได้เปิดแล้วนะฮะในทีมงานบวงสรวงชุดบวงสรวงเราทำตามขั้นตอนตามขนบธรรมเนียมประเพณีประเทศของของไทยนะฮะ
ครับผม
เราจะไม่ไม่แหวกกฎของประเพณีไทย
ดีมากครับ
นะครับคงไว้ซึ่งศาสตร์ของไทย
ครับผม
ใครก็ว่าเราไม่ได้เพราะเราทำถูกต้องนะฮะ เร็วๆนี้นะครับมาสักการะบูชาและมีพิธีบวงสรวงสามวันสามคืน
วันไหนยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ
วันไหนเดี๋ยวจะจะบอกให้อีกทีหนึ่ง
แต่แจ้งทางสยามชนมาแล้วกันได้ครับ
ครับก็ฝากไว้นะฮะกับปีพาทโหราก็ติดต่อได้นะครับที่ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หก ศูนย์เก้าเจ็ด
ข้างล่างเนี่ยฮะเบอร์ข้างล่าง
แปดนะครับเบอร์ข้างล่างได้เลยฮะแล้วก็ศูนย์พระเครื่องของอาจารย์ใหญ่
ครับ
นะครับมาได้ตลอดเวลานะครับและสุดท้ายให้พี่ใหญ่ฝากฝากข้อมูลทิ้งไว้นะครับแล้วว่ายังไงต่ออ่ะครับครับโอเค
ครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับครูอาจารย์ที่เดินทางมานะครับสละเวลาถึงแม้น้ำจะท่วมก็ยังมากันนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยนะครับเราจะมีงานแบบนี้ใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่านะครับก็ ให้ปักหมุดไปที่วัดไผ่ตะเดาปากท่อเช่นเดิมนะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อผมก็คือ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก เจ็ด หก สี่ สี่ สาม ด้านล่างนี้เลยนะครับจะได้ไม่หลงทางกันนะครับวันนี้เราลงเยอะมากก็มีเบอร์ชัดเจนแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครูอาจารย์ที่สละเวลาเดินทางมาในครั้งนี้ครับ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น